สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับก็เป็นการนำหนังสือมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเล่มนี้นะครับก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในระดับโลกกันหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็เป็นหนังสือหรือเป็นหัวข้อที่ยังต้องรอการพิสูจน์ที่ชัดเจนในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับเล่มนี้ชื่อว่า มหัศจรรย์แห่งน้ำคำตอบเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Hidden Messages in Water Crystals เป็นผลงานของดร.มาซารุ เอโมโตะของสำนักพิมพ์โลกสวยนะครับ เรามาคุยกันแบบแบ่งเป็นหัวข้อนะครับสำหรับข้อที่ 1 ก็คือ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไร เนื้อหาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทดลองกระฉ่อนโลกนะครับ ว่าด้วยเรื่องของน้ำมีความทรงจำและยังมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่มากระทบ เกิดการเปลี่ยนแปลงจากทั้งคำพูด เพลง การเขียน หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกอีกด้วย วิธีการทดลองก็คือ เริ่มจากการนำน้ำจากแหล่งเดียวกัน มาหยดแบ่งใส่จานแก้วที่มีฝาปิด 50 ใบ จากนั้นก็นำไปแช่แข็งที่อุณหภูมิ -20 องศาเซลเซียสเป็นอย่างน้อย ในระยะเวลา 3 ชั่วโมง จากนั้นก็นำแผ่นน้ำแข็งบางๆนี่นะครับ ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ และถ่ายภาพผลึกน้ำแข็งหรือคริสตัลที่เกิดจากการแช่เย็นนั่นเอง แน่นอนว่าน้ำตัวอย่างจากจานแก้ว 50 ใบ จะไม่เกิดผลึกแบบเดียวกันทั้งหมด มีบางตัวอย่างที่ไม่พบผลึกน้ำแข็งเลย จากนั้นก็ทำเป็นสถิติขึ้นมา ผลการค้นพบก็ทำให้ทั่วโลกตื่นตะลึงกันเลยทีเดียว ข้อ 2 ความลับของน้ำที่อ่านตัวหนังสือ เมื่อเทน้ำใส่ขวดแก้วและใช้กระดาษแปะข้อความไว้บนแก้วนั้นว่า รักและขอบคุณ ไม่ว่าภาษาที่เขียนบนกระดาษนั้นจะเป็นภาษาอะไร เช่น ญี่ปุ่น จีน อังกฤษ อิตาลี เกาหลี เยอรมัน และอื่นๆ น้ำจะบังเกิดผลึกที่สวยงามและมีความสมมาตร แต่หากนำคำด่าหรือคำหยาบคาย อาทิ ไอ้บ้า ยูฟู หรือฉันจะฆ่าแกมาแปะเอาไว้ นอกจากน้ำจะไม่เกิดผลึกแล้ว โมเลกุลของน้ำก็ยังบิดเบี้ยวไม่น่าดูอีกด้วย อีกทั้งการติดคำขอร้องอย่าง มาช่วยกันนะ น้ำก็จะเกิดผลึกสวย รวมทั้งคำขอโทษก็ทำให้เกิดผลึกได้เช่นเดียวกัน แต่หากเป็นประโยคคำสั่งเช่น ทำเดี๋ยวนี้นะ ก็จะเกิดสิ่งที่ดูน่าเกลียดขึ้นมาแทน ข้อที่ 3 ความลับของน้ำที่ตอบสนองต่อภาพและเสียง แน่นอนว่าคำในเชิงบวกเช่น น่ารักจัง เธอสวยจัง ขอบคุณ รวมไปทั้งเพลงคลาสสิกเช่น บีโธเฟน โมซาร์ท หรือบาค ก็จะให้ผลึกที่สวยงาม ส่วนคำเชิงลบเช่นการด่าทอต่างๆ รวมทั้งการเปิดเพลงเฮฟวี่เมทัล เพลงเศร้า รักแตกสลาย น้ำก็จะกลายสภาพเป็นสิ่งที่ไม่น่าดู รวมทั้งการแปะภาพสวยๆ เป็นทิวทัศน์ของโลกใบนี้ หรือภาพที่ไม่น่าดู ก็ให้ผลไปในทำนองเดียวกันอีกด้วย ข้อที่ 4 เกล็ดอื่นๆของน้ำ น้ำที่ได้ฟังเสียงสวดมนต์ไม่ว่าจะด้วยภาษาอะไรจะเกิดผลึกที่สวยงาม เมื่อนำน้ำที่ตกผลึกสวยงามมาวางไว้ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เตาไมโครเวฟผลึกน้ำที่สวยงามก็จะหายไปหรือสลายตัวไปแต่เมื่อรายการทีวีเป็นไปอย่างมีสาระและเชิดชูใจ ผลึกก็จะคงความงดงามแบบเดิมไว้ได้ มีน้ำตัวอย่างที่เก็บมาจากสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ก่อนจะเกิดเหตุแผ่นดินไหว ตัวอย่างน้ำที่เก็บมาจากใต้ดินจะไม่สามารถรวมกันเป็นผลึกได้ราวกับเป็นลางสังหรณ์ต่อเมื่อแผ่นดินไหวได้เสร็จสิ้นลงแล้วน้ำก็จะสามารถกลับมาตกผลึกได้แบบเดิม มีการทดลองนำข้าวหม้อเดียวกันที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆมาใส่กระปุกและแปะป้ายความรักความเกลียดกับอีกกระปุกที่ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ผลของกระปุกที่แปะป้ายความรักจะทำให้ข้าวแปรสภาพคล้ายข้าวหมักสีขาวส่วนกระปุกความเกลียดข้าวจะเกิดเชื้อราสีดำ ส่วนกระปุกที่ไม่ได้แปะป้ายอะไรเลยก็กลับมีราสีดำที่มากที่สุด ดร.เอโมโตะก็เลยสรุปว่าการไม่สนใจการไม่ใส่ใจ อาจจะยิ่งร้ายแรงกว่าคำก่นด่าก็เป็นได้ ข้อที่ 5 น้ำคือกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์ สรรพสิ่งในจักรวาลล้วนมีแรงภายนอกมากระทำก็จะเกิดการสั่นสะเทือนตามธรรมชาติด้วยความถี่เฉพาะตัวซึ่งมีค่าคงที่แตกต่างกันไปตามวัตถุแต่ละชนิดเรียกว่าความถี่ธรรมชาติ เนื่องจากร่างกายของมนุษย์มีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง 70% ดังนั้นแรงใดๆที่มากระทำต่อน้ำในร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำด่าคำชมหรือภาพต่างๆจึงอนุมานได้ว่ามันย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกายเราไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนใดๆเนื่องจากจิตวิทยาทั่วไปก็มีการศึกษามาตลอดอยู่แล้วว่า คำพูดในเชิงบวกช่วยเสริมส่งชีวิตของคนคนหนึ่งได้เป็นอย่างดี ขณะที่คำพูดในแง่ลบก็ย่อมทำลายชีวิตคนคนหนึ่งให้ป่นปี้ลงไปได้ รวมทั้งการเสพข่าวสารสาระดีๆก็มีผลไปในทางเดียวกันและเสียงเพลงเสียงสวดมนต์เชิงบวกหรือเสียงเพลงที่หลายคนอาจไม่ให้ความสำคัญก็กลับมีพลังงานดีๆแฝงอยู่มากเลยล่ะครับ ข้อที่ 6 โฮมิโอพาธี ดร.เอโมโตะยังบอกอีกว่าน้ำตำรับโฮมิโอพาธีเป็นการใช้พิษอ่อนๆเป็นหัวเชื้อเมื่อผ่านการสั่นสะเทือนและทำการละลายหลายครั้งต่อหลายครั้งจนตัวพิษไม่หลงเหลืออีกต่อไป ทว่ามันยังมีพลังงานที่ไม่สามารถตรวจวัดค่าได้หลงเหลืออยู่ รวมทั้งสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน และรักษาอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วย ข้อที่ 7 ขอแบ่งปันประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ เมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ผมก็เคยทดลองนำข้าวที่หุงใหม่ๆใส่ 2 กระปุก โดยบอกรักข้าวกระปุกแรกพร้อมแปะป้ายคำว่า love ซึ่งแปลว่าความรักนะครับ ส่วนอีกกระปุกก่อนที่จะแปะป้ายเนี่ย ผมก็ด่ามันราวกับเกลียดมาแล้วหลายต่อหลายชาตินะครับ จากนั้นก็แปะป้ายคำว่า hate ซึ่งแปลว่าเกลียด ก็ได้ผลลัพธ์เป็นดังเช่นที่ดร.เอโมโตะทดลอง ซึ่งการทดลองนำข้าวที่หุงสุกมาด่าหรือมาชมเนี่ย ก็มีตัวอย่างมากมายใน YouTube นะครับ ลองไปหากันดูก็ได้ สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ 100% นะครับ แต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คือว่าน้ำเสียงของเราหรือว่าสิ่งที่เราดู หรือสิ่งที่เราทำหรือความคิดที่เรามีอยู่เนี่ย มันส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราได้จริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ลองให้ใครสักคนมาชมคุณว่าคุณน่ารักอย่างนั้น คุณเป็นคนดีอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ให้เขาลองด่าคุณต่อหน้าดูก็ได้นะครับ คุณจะเห็นเลยว่าสภาวะของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ต่อไปเป็นข้อที่ 8 นะครับ การโต้แย้ง นักวิทยาศาสตร์และผู้อ่านทั่วไปล้วนให้ความสนใจเกี่ยวกับการทดลองของดร.เอโมโตะจำนวนมาก รวมทั้งเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ หนังสือของเขาที่ตีพิมพ์ในสหรัฐอเมริกาได้ติดอันดับ New York Times Bestseller ซะด้วยซ้ำ ทว่าก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนมากที่บอกว่าการทดลองนี้รวมทั้งโฮมิโอพาธีเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ลวงหรือ Pseudo Science คือมันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะไม่สามารถทำการทดลองซ้ำและได้รับผลลัพธ์ในแบบเดิม รวมทั้งการเก็บตัวอย่างก็เต็มไปด้วยคำถามมากมาย ทั้งการปนเปื้อน ทั้งปริมาณ หรือปัจจัยภายนอกที่อาจควบคุมได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็น่าจะเป็นเรื่องของนานาจิตตังแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ ดร.เอโมโตะเล่าทฤษฎีที่น่าสนใจไว้ว่า แต่เดิมแล้วน้ำอาจเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งซึ่งนำพาสิ่งมีชีวิตล่องลอยอยู่ในอากาศ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง มันก็ตกลงมาบนโลก ละลายกลายเป็นทะเล จากนั้นก็ระเหยกลายเป็นฝน จนปกคลุมและสร้างวัฏจักรให้ชีวิตตามที่เป็นอยู่ ส่วนมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็ค่อยๆขึ้นมาจากน้ำมาอาศัยใช้ทรัพยากรที่น้ำและโลกนี้ได้จัดสรรเอาไว้ สรรพสิ่งจึงล้วนผูกพันไว้กับน้ำในแบบอย่างที่ไม่อาจแยกจากกันได้ ซึ่งหากลองไปสังเกตดูดีๆ ก็มีพิธีกรรมจำนวนมากของเรา มีน้ำมาเกี่ยวข้องอยู่มากเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำพิพัฒน์สัตยา การกรวดน้ำ หรืออะไรก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันนั่นก็คือ พลังจิตของแต่ละคนที่ทำการทดลองอาจจะไม่เท่ากัน สิ่งที่เราเห็นจากการทดลองของดร.เอโมโตะอาจเป็นเพราะจิตของเขาคาดหวังให้เกิดผลึกน้ำเรียงตัวกันเป็นในแบบที่แตกต่างกันก็เป็นได้เพราะในตอนที่ผมทดลองกับข้าวสุกด้วยตัวเองจนเกิดผลที่ว่าผมก็ใส่พลังงานไปแบบจัดเต็มเช่นเดียวกัน ก็อาจกลับมาที่จุดเริ่มแรกก็คือน้ำเนี่ยเป็นตัวที่โอบรับและเป็นตัวแทนของสิ่งที่อยู่ในใจของเราออกมาได้เช่นเดียวกัน เอาละครับไม่ว่าผลการทดลองจะเป็นจริงหรือไม่ผลึกน้ำจะเกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงการสร้างเรื่องขึ้นมาซึ่งไม่น่าจะทำได้ง่ายๆในปีที่มีการทดลองเผยแพร่ออกมานั่นคือปี 2001 แต่สิ่งที่จริงแท้นั่นคือพลังความคิดคำพูดการรับการส่งสารของเราออกไปยังผู้คนและทำให้คนตรงหน้าเกิดผลบางอย่างได้ย่อมเป็นความจริงแท้ ทฤษฎีต่างๆหรือภาพที่ถ่ายออกมาสำหรับผมมันก็ดูโรแมนติกและน่าคิดอยู่เหมือนกันละครับ ไม่รู้คุณได้ฟังเรื่องเหล่านี้แล้วจะคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับอ้อที่ไม่อาจลืมได้เลยก็คือน้ำมนต์บ้านเราก็ศักดิ์สิทธิ์เอาเรื่องเหมือนกันหรือจะเป็นเรื่องของน้ำมนต์เจ้าแม่กวนอิมจากเรื่องเล่าของคุณยายอรสาในหนังสือยานวิเศษจากอดีตชาตินั่นเองล่ะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วผมจะนำอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ